ช่วยกันกดติดตาม channel World of Neko กดตรงนี้ กดกระดิ่งด้วยปุ๋ย ปิ้ง ตุ้ง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่สวนสัตว์ค่ะ
สวนสัตว์อะไรตอนนี้เราอยู่ที่เซียรังสิตเราจะไปงาน
ไม่ใช่อยู่ที่ The Hub
นั่นแหละใกล้ๆกันใกล้ๆกันเซียรังสิตกันนะครับวันนี้เขาได้ข่าวว่าเขาจะมีงานแสดงสัตว์ แต่ไม่รู้ว่าชื่องานอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ถึงแล้ว ชื่องานอะไรอ่ะ Expo Pest นี่นะก็มาดูข้างบนนี่เดินเดินลุกอยู่นี่ ระวังแน่นะแน่นะ
โอ้ว่ามันกัดนะ
ไม่กัดหรอกมันอยู่ในกรงใช่ไหมโกะ
อย่ายื่นนิ้วเข้าไป
ตัวนี้ไงตัวอะไรอ่ะ
มันกลืนโกโปเข้าไปนะ
<laughs>
ขยับตัวตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อะไรนะ
ยั่วยวนมันครับ
เหยื่ออาจ
ครับ
จะชาร์จเราได้
ครับ
จับเป้า
อะไรเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ครับก็คือจริงๆก็คือเป็นการ
กลัว กลัวแล้วก็
เรียนรู้และเข้าใจพฤติกรรมทางธรรมชาติเขาด้วย ขนาดของตัวแม่นะครับ
อันนี้อะไรหอยเหรอ
ครับ ใช่ครับใช่
เพื่อไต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  เด้อกบ ของชอบอาปั้นเลยน้องกบ
แต่ใหญ่กว่าแค่นั้นเองครับ
ใช่ป่ะ
ครับผม ใช่ครับในขณะที่งูยัง้มีขนาดเล็กอยู่ครับผม
โอ ตัวเริ่มเทิมเลยโอ้ตัวนี้มีสีสีด้วยโกด้วย
ครับถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มอยู่รอดได้ง่ายขึ้นแล้วครับผม ทุกงูครับทุกงูครับทุกงูจริงแต่ช่วงหลังๆนี้งูพิษก็ต้อง เนี่ยเดี๋ยวช่วงเย็นๆเราจะมีพูดเกี่ยวกับเรื่อง
เฉือ ไปแล้วเฉือไปแล้ว
แต่ใครยังอยู่หรือว่าใครจะวนมาฟังใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับได้นะครับก็เจองูถึงงูพิษหรือไม่งูพิษเนี่ยเข้าบ้านเนี่ยเราสามารถแจ้งบรรเทาสาธารณภัยก็คือ ดับเพลิงนะครับเขาไปฝึกประจำที่เสาวภาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะจับงูเป็นนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราสามารถแจ้งไปที่ดับเพลิงสถานีดับเพลิงหรือเขาเรียกหน่วยบรรเทาสาธารณภัยได้เลย
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะโก
นะครับ ถามพี่เก่งนิดนึงพี่เก่งจะพูดถึงเรื่องของงูเหลือมงูหลามเข้าบ้านต้องทำไงพี่เราถ้าสมมติเราเป็นคนปกติ
อ๋อ
นานมาทีนะฮะนานแวะเวียนมาทีเซลฟี่กำลังใกล้ตายเนี่ยนะพี่ ตอนแรกความรู้สึกคนอาจจะแบบนั้น
แล้วก็งูเหลือมเนี่ยถ้ากัดจริงๆนะครับเขาจะไม่เหมือนงูที่เราเลี้ยงเขากัดแล้วเขากระชากกัดเนี่ยเรียกว่าโอ้โหเป็นแผลเลย
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
ลูกบัวลิงนะครับ
อ่า
เออใช่ด้วยนี่งูจงอางน้องโกะโอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้มันดุนะ ตัวนี้ดุ
งูบ่นพิษคืออะไรมันขี้บ่นนะ
งูพ่นพิษ
อ๋อ มันคาน
จระเข้ <laughs> ทำไมจระเข้ตัวน้อยอ่ะ โอ้โหตัวแค่นี้นะเราจะกินมันก่อนเลย ตัวนี้คือจระเข้ใช่ไหมโกะ
มันไม่มีข้างนอกใช่ไหม
อืม
คนลุกเลยพี่ดิ
<laughs> ตัวกระปั้นตัวใหญ่มากเลย
คนลุกเลย
อุ้ย งูตัวใหญ่มากเลยน้องโก ถามมันสิกินอะไรเข้าไป กินไก่สามารถเอาเปล่าจับเปล่า จับงูไหม จับงูหรือว่ากลัว กลัวก็ไม่ต้องจับดูเฉยๆเนาะดูเฉย อุ้ยดูจับงู จับงู มันจะไม่โฉบใช่ไหม อ่าเดินงู
โอ้หมา
อ้าวกงเปล่าไป ร้องไงนะ ไก่เต็มเลยนี่
ไม่สวย
เออสวยอ่ะ ไก่ชิกกี้
โอ้ขันตามันกัดคอ
มันคือกิ้งก่าอะไรหน้าตาเหมือนมังกรเลย
มันจะสะบัดขนไหม
นี่เหมือนมังกรในเรื่องไอ้นี่เลย How to Train My Dragon เลยเนาะ
แล้วก็เหม็น
ทั้งหมด4ตัวนี่โอ้งูเต็มไปหมดเลย
เราจะตั้งชื่อให้มันด้วย กดตั้งชื่อนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
ปีกเลี้ยว
เจองูอยู่แล้ว กำลังเลื้อยดึบๆอยู่
ถ้ามันหล่นไปแล้วแบบ
งูบอกกำลังดึบๆอยู่เลื้อยดึบ
ลงมาแล้ว
ๆมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
งูบอกขึ้นได้แค่นั้นแหละ
มาดากัสการ์ไง
ทำอะไรเนี่ย
ควอลีควอลีควอลีเยควอลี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  นี่สล๊อตที่เหมือนในซูโทเปีย
มีดอกตรงนี้
แล้วเมื่อไหร่สล๊อตจะออกมา สล๊อตไม่ยอมออกมา สล๊อตอยู่ในห้อง และมันกว่าจะเดินออกมาทีละก้าว นี่คืออนาคอนด้านะครับ
อันไหนหัว นี่ไงหัวเนี่ยหัว
อนาคอนด้า
หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
นี่อนาคอนด้า มันไม่ออกมามันไม่ออกมา โอเคงั้นเดี๋ยวป๊าป๊าหนึ่ง พาเนโกะไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมอะไร
หิวแล้ว
<laughs> อย่าลืมเต้นนะทุกคน <laughs> อย่าลืมอะไรนะก็ อย่าลืมกดติดตามและกดติดตามช่อง Channel World of Neko ด้วยนะครับเจอกันใหม่จ้า